การโจมตีเรือดำน้ำรัสเซียวาซาเวียนกาในครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดการยืนหยัดทางทะเลครั้งสุดท้ายของรัสเซียในภูมิภาคนี้ ชาวรัสเซียจะไม่มีวันรู้สึกปลอดภัยในทะเลดำอีกต่อไป การโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันของกลุ่มเรือดำน้ำรัสเซียที่แฝงตัวอยู่ จะยิ่งทำให้รัสเซียทำสงครามกับยูเครนและรัฐอื่นๆในภูมิภาคทะเลดำได้ยากขึ้นจึงไม่แปลกใจหากมอสโกจะเสนอการหยุดยิงทางทะเลอีกครั้งในเร็วๆนี้ โดรนยูเครนช๊อคโลกSub Sea Babyถล่มเรือดำน้ำรัสเซียไม่มีวันปลอดภัยในทะเลดำอีกต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับสงครามในทะเลดำปัจจุบันมันได้เผยเห็นจุดอ่อนของรัสเซียอย่างชัดเจน ตั้งแต่การเริ่มต้นทำสงครามหรือว่าปฏิบัติการพิเศษและถือเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการเอาชนะคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่าโดยใช้เทคโนโลยีและกลยุทธ์อันชาญฉลาดจากขนาดของกองทัพที่เทียบกันไม่ได้ทั้งกำลังพลและอาวุธแต่ยูเครนนี่แหละครับสามารถทำให้ ทำได้นะครับซึ่งปูตินเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะครับว่าช่วงเริ่มต้นของสงครามนี่แหละครับปฏิบัติการโจมตีของรัสเซียในทะเลดำได้พลิกผันอย่างสิ้นเชิงซึ่งในขั้นตอนแรกนี่แหละครับรัสเซียได้ปิดล้อมเมืองโอเดสซาประเทศยูเครน แต่การจมลงของเรือธงมอสควานี่แหละครับของรัสเซียในช่วงต้นของสงครามเดือนเมษายน มันได้ยุติปฏิบัติการนี้อย่างกระทันหันอย่างสิ้นเชิงรัสเซียถูกบังคับให้ยกเลิกการปิดล้อมโอเดสซาและถอนกำลังไปยังคาบสมุทรไครเมียซึ่งก็คือบริเวณท่าเรือนะครับเซวัสโตโพลซึ่งก็อยู่ในแคว้นไครเมียที่รัสเซียยึดครองได้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ในระยะที่สองของการปฏิบัติการนี่แหละครับรัสเซียพยายามตรึงแนวรบไว้ที่บริเวณ ฐานทัพเรือเซวัสโตโพลขณะเดียวกันก็ยิงขีปนาวุธระยะไกลเข้าไปในยูเครนโดยใช้ฐานทัพเรือเซวัสโตโพลนี่แหละครับเป็นฐานหลักนะครับซึ่งก็ดูเหมือนเป็นจุดสำคัญของปฏิบัติการแต่เมื่อขีปนาวุธระยะไกลของยูเครนนี่แหละครับมันไปทำลายกองบัญชาการของรัสเซีย ที่ทั้งที่อยู่ในทั้งโนโวลอสทั้งอยู่เซวัสโตโพลและรวมถึงท่าเรือลอสตอฟออนดอนซึ่งอยู่ในทะเลอาซอฟตอนบนขึ้นไปนี่แหละครับการโจมตีด้วยขีปนาวุธนะครับของยูเครนซึ่งเกิดขึ้นด้วยการใช้เนปจูนนี่แหละครับมันทำให้กองเรือที่อยู่ในท่าเรือเซวัสโตโพลรวมถึงที่อยู่ในท่าเรือลอสตอฟลอนดอนนี่แหละครับต้องย้ายที่อยู่อีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละครับผลของการปฏิบัติการมันทำให้กองเรือรัสเซียต้องถูกบังคับให้ถอยร่นต่อไปอีกครั้งหนึ่งจากลอสตอฟลอนดอนและก็เซวัสโตโพลนี่แหละครับถอยลงทางใต้ท่านผู้ชมครับ ขั้นตอนที่สามและขั้นตอนปัจจุบันมันเริ่มต้นด้วยการถอนกองเรือทะเลดำของรัสเซียลงมาไว้ที่โนโวลอสซิสนี่แหละครับซึ่งกลายเป็นจุดศูนย์บัญชาการสำคัญแห่งใหม่การปฏิบัติการจากที่นั่นนี่แหละครับมันก็จะคล้ายคลึงกับปฏิบัติการที่ดำเนินการจากเซวัสโตโพลรวมถึงลอสตอฟลอนดอนระยะทางที่ไกลขึ้นจากเขตสู้รบในยูเครนนี่แหละครับมันควรจะทำให้ปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในพื้นที่แถบนี้มันง่ายขึ้นแต่มันไม่เป็นเหมือนที่คิดท่านผู้ชมสัปดาห์ที่ผ่านมามันพิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนโดรนรุ่นใหม่ๆของยูเครนทั้งโดรนผิวน้ำโดรน ใต้น้ำรวมถึงโดรนทางอากาศนี่แหละครับมันได้แทรกซึมเข้าไปในแนวป้องกันของรัสเซียไปโจมตีโนโวลอสซิสหลายครั้งรวมถึงเป้าหมายด้านการป้องกันทางอากาศของรัสเซียทั้งระบบป้องกัน เอส สี่ร้อย หลายระบบรวมถึงระบบป้องกันแพนเซอร์นี่แหละครับมันถูกทำลายคลังน้ำมันท่าส่งออกน้ำมันสำคัญสองแห่งก็ถูกไฟเผาท่วมจนต้องปิดท่าในปัจจุบันเหตุการณ์ล่าสุดที่โดรนยูเครนนี่แหละครับไปโจมตีเรือดำน้ำรัสเซียวาซาเวียนกาในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี่แหละครับถือเป็นจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดการยืนหยัดทางทะเลครั้งสุดท้ายของรัสเซียในภูมิภาคแถบนี้ท่านผู้ชมครับชาวรัสเซียจะไม่มีวันรู้สึกปลอดภัยอีกต่อไปในทะเลดำ การจมเรือบรรทุกน้ำมันของกลุ่มเรือดำน้ำรัสเซียที่แฝงตัวอยู่จะยิ่งทำให้รัสเซียทำสงครามกับยูเครนและรัฐอื่นๆในภูมิภาคทะเลดำได้ยากยิ่งขึ้นจึงไม่แปลกใจท่านผู้ชมครับในโอกาสต่อไปมอสโกนี่แหละครับอาจจะเสนอการหยุดยิงทางทะเลในพื้นที่ทะเลดำอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ท่านผู้ชมครับนับถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่โดรนใต้น้ำซี Sub Sea Baby นี่นะครับได้ไประเบิดเรือดำน้ำรัสเซียชั้น หกสามหกจุดสาม วาซาเวียนกาซึ่งนาโต้เรียกเป็นประเภทกิโลนะครับผลจากการระเบิดนี่แหละครับมันทำให้เรือดำน้ำได้รับความเสียหายอย่างหนักและไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปจากรูเบอร์เรอร์ที่มันถูกโจมตีรูขนาดใหญ่ทางท้ายเรือ ท่านผู้ชมครับปฏิบัติการร่วมที่ประสบความสำเร็จระหว่างหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติยูเครน เอส บี ยู และกองทัพเรือยูเครนกองเรือทะเลดำนี่แหละครับได้สูญเสียเรือดำน้ำไปอีกหนึ่งลำซึ่งเป็นลำที่สองนับตั้งแต่เริ่มทำสงครามเต็มรูปแบบมาแล้วนะครับซึ่งเรือดำน้ำลำแรกนี่แหละครับมันถูกจมลงในอู่ที่เซวัสโตโพลหลังถูกถล่มโจมตีอย่างแต่ยังเป็นการลดขีดความสามารถในการโจมตีของรัสเซียโดยตรงอีกด้วยเนื่องจากว่าเรือดำน้ำลำดังกล่าวนี่แหละครับมันบรรทุกขีปนาวุธล่อนคาลิบที่ใช้ในการโจมตียูเครนเป็นประจำอีกด้วยโดยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อเย็นวันที่สิบห้าธันวาคมหน่วยงานความมั่นคง เอส บี ยู ได้ประกาศนะครับร่วมกับกองทัพเรือยูเครนได้ดำเนินการปฏิบัติการที่ไม่เหมือนใครท่านผู้ชมครับนั่นก็คือถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่โดรนใต้น้ำ Sub Sea Baby นี่แหละครับโจมตีเรือดำน้ำรัสเซียและก็โจมตีสำเร็จเสียด้วยปฏิบัติการถือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่เพียงเพราะว่าอาวุธที่ใช้นี่แหละครับแต่ยังเพราะว่าโดรนนั้นมันสามารถหลบหลีกเลี่ยงแนวป้องกันสำเร็จเรือดำน้ำถูกโจมตีภายในท่าเรือของรัสเซียในเมืองโนโวลอสซีนี่แหละครับซึ่งเป็นฐานทัพเรือที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนามีตาข่ายใต้น้ำป้องกันหลายชั้นท่านผู้ชมครับภาพที่เผยแพร่โดย เอส บี ยู มันแสดงให้เห็นนะครับว่าโดรนนั้นได้ไปโจมตีส่วนท้ายเรือซึ่งเป็นที่ตั้งของระบบควบคุมที่สำคัญ ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าเรือดำน้ำนี่แหละครับมันจะสามารถซ่อมแซมได้หรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เซวัสโตโพลนี่แหละครับเรือดำน้ำลำแรกมันถูกโจมตีก็เกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันจนเรือดำน้ำนี่แหละครับมันดำแล้วไม่โผล่จนถึงปัจจุบันในขณะที่ตัวเลือกในการซ่อมแซมมีจำกัดเพราะว่าอู่ซ่อมเรือสำคัญเซวัสโตโพลนี่แหละครับมันก็ถูกถล่มตอนนี้มันไม่สามารถใช้งานใดๆได้อีกต่อไปเพราะว่าเรือลำแรกก็ถูกถล่มพร้อมๆกันกับ ท่าเรือเซวัสโตโพลนี่แหละครับและในขั้นตอนนี้มันยังไม่สามารถระบุแน่ชัดนะครับว่าเรือดำน้ำลำใดที่ถูกทำลายกันแน่ในบรรดาเรือดำน้ำทั้งหมดสามลำที่ยังประจำการอยู่ในโนโวลอสซิสนี่แหละครับในทะเลดำซึ่งมันก็ประกอบด้วยเรือดำน้ำ บี สองหกห้า ครัสโนดานะครับลำที่สองก็จะเป็น บี สองหกแปด เวลิกี้โนฟโกรดนะครับลำที่สามก็จะเป็น บี สองจุดหนึ่ง โครมปิโนซึ่งเรือดำน้ำทั้งหมดนี้เนี่ยครับเป็นเรือดำน้ำที่สามารถใช้งานขีปนาวุธคาลิบโจมตีเข้าไปในดินแดนของยูเครนและก็ใช้งานเป็นประจำล่าสุดมันก็เกิดขึ้นในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง สำหรับการใช้งานปกติทั่วไปแล้วนะครับเรือดำน้ำชั้นนี้เนี่ยนะครับมันจะมีลูกเรือห้าสิบสองนายระยะปฏิบัติงานสี่สิบห้าวันดำลึกสุดสามร้อยเมตรมีความเร็วสูงสุดยี่สิบน็อตเรือดำน้ำเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นเรือดำน้ำประเภทดีเซลไฟฟ้าออกแบบมาเพื่อล่าเรือดำน้ำลำอื่นโจมตีเป้าหมายบนผิวน้ำป้องกันฐานทัพเรือลาดตระเวนในน่านน้ำชายฝั่ง รัสเซียก็จะใช้เรือดำน้ำชั้นนี้เนี่ยครับยิงขีปนาวุธคาลิบโจมตียูเครนสำหรับเรือดำน้ำเหล่านี้เป็นเรือดำน้ำชั้นโปรเจกต์หกสามหกวากาเวียนวาซาเวียนกานะครับเดิมทีพัฒนาขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เพื่อส่งออกไปยังประเทศสมาชิกสัญญาวอร์ซอเช่นโปแลนด์โรมาเนียบัลแกเรียหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตเรือต่างๆก็ถูกขายให้ไปในประเทศต่างๆจีนก็เป็นหนึ่งในลูกค้าที่ได้รับเรือดำน้ำชั้นกิโลนี้ไปเรือดำน้ำประเภทนี้เนี่ยแหละครับได้รับฉายาว่าหลุมดำเนื่องจากว่า มันมีคลื่นเสียงต่ำและสามารถดูดซับเสียงได้ทำให้การตรวจจับได้ยากด้วยระบบโซน่านะครับซึ่งก็เป็นรุ่นก่อน ท่านผู้ชมครับสำหรับโดรน Sub Sea Baby ข้อมูลปัจจุบันยังไม่สามารถระบุรายละเอียดรายละเอียดเปิดเผยได้เพราะว่าทางยูเครนเองก็ยังไม่มีรายละเอียดมากนักก่อนหน้านี้มันก็มีการเปิดเตืออ่าเปิดตัวเรือโดรนใต้น้ำซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วยแพลตฟอร์ม ที แอล เค หนึ่งพัน ที แอล เค สี่ร้อย รวมถึง ที แอล เค หนึ่งห้าศูนย์ เคยมีปฏิบัติการไปโจมตีไปทำลายเสาสะพานไครเมียมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งมันก็เกิดขึ้นในช่วงต้นปีซึ่งดูเหมือนว่าปัจจุบันนี่แหละครับ Sub Sea Baby ข้อมูลนี่แหละครับมันยังไม่มีความชัดเจนสิ่งที่มันชัดเจนก็คือขอบเขตของการปฏิบัติการก็คือขอบเขตครั้งนี้เนี่ยครับโดรนลำนี้มันโจมตีเรือดำน้ำรัสเซียในเมืองโนโวรัสซิสสำเร็จซึ่งเป็นพื้นที่ที่มอสโกย้ายกองเรือบางส่วนนะครับหลังจากที่ยูเครนโจมตีอย่างหนักทั้งท่าเรือเซวาสโตโพลและก็ท่าเรือที่ลอสตอฟออนรอนจนเรือต้องถอนตัวออกจากพื้นที่ไครเมียแม้ว่าเรือท่าเรือแห่งนี้นะครับมันจะขาดโครงสร้างพื้นฐานสำคัญแต่ถือเป็นท่าเรือท่าสุดท้ายท่าเรือปลอดภัยที่สุดของกองเรือรัสเซียกองเรือทะเลดำในพื้นที่แถบนี้สำหรับรัสเซียแล้วนะครับการโจมตีครั้งนี้ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งของกองเรือทะเลดำเนื่องจากอนุสัญญามองเจอมอสโกเนี่ยนะครับไม่อนุญาตให้เคลื่อนย้ายเรือรบหรือว่าเรือดำน้ำจากเรืออื่นๆจากพื้นที่อื่นๆเข้ามาในทะเลดำในช่วงของสงครามได้เพราะฉะนั้นการขนส่งผ่านทางน้ำโวโกโวลกาบอลติกที่เชื่อมระหว่างพื้นที่ทะเลอาซอฟไปแคสเปียนนี่แหละครับก็เป็นทางเลือกที่ทำไม่ได้เพราะว่าความตื้นของน้ำและความขนาดใหญ่ของเรือรัสเซียสูญเสียเรือรบไปหลายสิบลำนะครับรวมถึงเรือดำน้ำสองลำในทะเลดำเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแม้ว่ายูเครนจะไม่มีกองทัพเรือขนาดใหญ่แบบดั้งเดิมที่สามารถต่อสู้กับกองเรือรัสเซียแบบประชิดได้แทนที่จะเป็นเช่นนั้นนี่แหละครับยูเครนกลับพึ่งพาขีปนาวุธเนปจูนที่ผลิตเองรวมถึงขีปนาวุธสตอมชาโดสกาฟ อี จี ที่ชาติตะวันตกจัดหาให้และฝูงโดรนผิวน้ำโดรนใต้น้ำนี่แหละครับที่มันมีปริมาณเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากรัสเซียกำลังพ่ายแพ้ในสงครามทางทะเลชัดเจนท่านผู้ชมครับทำให้ประเทศที่ไม่ได้รับไม่มีแม้แต่เรือรบดั้งเดิมในการสู้รบอย่างยูเครนนี่ครับสามารถต่อกรได้ยูเครนแสดงให้รัสเซียและทั่วโลกเห็นอีกครั้งถึงศักยภาพด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการทำสงครามโดรนใต้น้ำมันไม่เคยทำลายเรือดำน้ำมาก่อนเลยก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในท่าเรือที่ได้รับการป้องกันอย่างแน่นหนาอย่างเช่นโนโวลอซิสนี่แหละครับซึ่งดูเหมือนมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดไม่อยากจะเชื่อนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นกับกองทัพเรือกองเรือขนาดใหญ่อย่างรัสเซีย
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ